ทุกสิ่งมีชีวิตมีความต้องการที่จะมีชีวิตอยู่รอด เชื้อโรคต่างๆ ก็มีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดเช่นกัน ซึ่งเป็นที่มาของเชื้อดื้อยาชนิดต่างๆ หน้าที่ของหน่วยงานสาธารณสุขทั่วโลกคือการหยุดยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรค รวมทั้งการป้องกันและลดความรุนแรงของสาธารณภัยต่างๆ ที่ฆ่าชีวิตผู้คนบนโลกนี้ ในช่วงเวลากว่าสองทศวรรษที่ผ่านมา สภาวะการทางประชากรของประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ส่วนหนึ่งเป็นผลจากวิทยาการความก้าวหน้าสมัยใหม่ และการดำเนินงานทางด้านการสาธารณสุขได้ผลดี ทำให้ผู้คนอายุยืนยาวขึ้น คาดการณ์ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม จะมีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มากถึง ยี่สิบจุดห้า ล้านคน นอกจากนี้การเปลี่ยนไปของโลกในด้านการคมนาคม ที่สะดวกรวดเร็วและเชื่อมต่อให้โลกได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายในระยะเวลาที่สั้นลง ทำให้อัตราการแพร่กระจายของโรคร้ายแรง กลับทวีความรุนแรงและรวดเร็วจนยากต่อการควบคุมโรคได้
การทำงานควบคุม ป้องกันโรคและภัยสุขภาพ ในปัจจุบัน ต้องให้ความสำคัญอยู่ที่การควบคุมป้องกันโรคในพื้นที่เกิดเหตุ ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการ ควบคุมโรค เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ รวมทั้งการลดอัตราเจ็บป่วย อัตราเสียชีวิต เพื่อความมั่นคงของ ระบบสุขภาพ ควรพัฒนาระบบเฝ้าระวังโรคในพื้นที่ไวต่อสถานการณ์ เพื่อให้สามารถตรวจจับการระบาด และสามารถวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงต่างๆได้ทันการ เพื่อวางมาตรการ ในการควบคุม และป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อเกิดการระบาดก็ต้องสามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างรวดเร็ว และทันต่อเหตุการณ์ด้วยความเหมาะสม ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางด้านระบาดวิทยาในทุกระดับโดยเฉพาะ ในภาคสนามนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้ทุกพื้นที่ของประเทศไทย สามารถที่จะดูแลปกป้องประชาชนของตนเองได้ ให้ปลอดจากโรคและภัยสุขภาพต่างๆได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน เพื่อประชาชนและประเทศชาติขอบคุณมากครับ
และจากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข กรมควบคุมโรคได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำงาน เพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกระดับเชื่อมโยงทั้งส่วนกลางและภูมิภาค ถ่ายทอดนโยบาย สู่การปฏิบัติ มีการประเมินผลผ่านอำเภอควบคุมโรคเข้มแข็ง หรือ ระบบสุขภาพอำเภอ โดยทุกปีจะมีการคัดเลือกผลงานเด่นระดับเขตมานำเสนอ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน พัฒนาผลงานที่มีคุณภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้การทำงานของกรมเป็นไปอย่างเป็นระบบและได้ประสิทธิภาพสูงขึ้น และหนึ่งในระบบการจัดการด้านสาธารณสุขที่สำคัญคือ การปรับพระราชบัญญัติโรคติดต่อ ฉบับใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในหลายส่วน เพื่อให้การทำงานคล่องตัว รวดเร็ว และทรงประสิทธิภาพมากขึ้น ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมในการควบคุมโรคติดต่อร้ายแรง คือการไม่มีผู้ป่วยโรคเมอร์สในประเทศไทย ทั้งๆที่มีกลุ่มเสี่ยงจากผู้ไปพิธีฮัจญ์ที่ตะวันออกกลาง โรคนี้ยังไม่มียาและวัคซีน แต่ด้วยระบบการเฝ้าระวังและมาตรการที่เข้มแข็งตามช่องทางด่านควบคุมโรคทุกแห่ง ทำให้ประเทศไทยไม่มีการระบาดจากโรคร้ายแรงนี้ นอกจากโรคเมอร์สแล้ว กรมควบคุมโรคยังได้เตรียมการเพื่อรับมือกับการระบาดของโรคติดต่ออุบัติใหม่ อาทิ ไข้หวัดใหญ่ อีโบลา ไข้เลือดออก โดยวางระบบเฝ้าระวังติดตามข้อมูล ภายใต้การทำงานของศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน อี โอ ซี มีคณะแซดเพื่อประเมินความเสี่ยงของสถานการณ์ ทำให้สามารถตอบโต้ภาวะฉุกเฉินดังกล่าวได้อย่างรวดเร็ว มีเอกภาพ และเป็นระบบ และมีการอบรมให้ความรู้เรื่องการปฏิบัติงานตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน ให้กับบุคลากรของกรมอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกหน่วยงาน การดำเนินการกวาดล้างโรคโปลิโอให้หมดไปจากประเทศไทยตามพันธสัญญานานาชาติ ประเทศไทยปลอดโรคโปลิโอมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งตั้งแต่นี้ไทยจะขับเคลื่อนการกวาดล้างโปลิโอให้หมดไปจากโลกในอีก ห้า ปีข้างหน้า นอกจากโรคติดต่อแล้ว โรคไม่ติดต่ออย่างเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือด โรคไต รวมทั้งการป้องกันนักสูบและนักดื่มหน้าใหม่ให้ปลอดภัยจากโรคเหล่านี้ ยังเป็นอีกหนึ่งพันธกิจที่กรมควบคุมโรคได้ร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายต่างๆ ได้แก่องค์กรภาครัฐ เอกชน และองค์กรภาคสังคมต่างๆ ในการหาวิธีป้องกันเพื่อให้ประชาชนคนไทยมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน จากตัวอย่างงานต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่ากรมควบคุมโรคได้ตระหนักถึงการปรับตัวเองอย่างมียุทธศาสตร์ มีทิศทางเดียวกันกับกระทรวงสาธารณสุข และสอดคล้องกับกระแสการเปลี่ยนไปของโรคอย่างมีวิสัยทัศน์ โดยการทำงานร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ เพื่อพัฒนางานให้มีระบบ และได้มาตรฐานสากล ตัวอย่างผลงานเด่นที่เป็นต้นแบบของการป้องกันควบคุมโรคในด้านต่างๆนั้น อาทิเช่น ต้นแบบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคุณภาพ ต้นแบบด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศดีเด่น ต้นแบบการดำเนินงานโรคไม่ติดต่อ ศูนย์โรคติดต่อนำโดยแมลงดีเด่น การดำเนินงานโรคไข้เลือดออก ทีมเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่เร็ว เอส อาร์ อาร์ ที ผลงานนวัตกรรมด้านสารสนเทศของหน่วยงานในสังกัดกรมควบคุมโรค นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่ได้รับรางวัลจากกพรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากทุกความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกภาคส่วน ทำให้วันนี้กรมควบคุมโรคมีฐานทรัพยากรที่เป็นมันสมองและกำลังสำคัญในการพัฒนาสาธารณสุขไทยให้เดินหน้าต่อไปด้วยความเข้มแข็งทัดเทียมกับอารยประเทศ เพราะไม่เพียงเราทำงานด้วยสมองและแรงกาย แต่เพราะเราทุกคนทำงานด้วยหัวใจเพื่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
โลกเราทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างมากเลยนะครับ มีโรคแล้วก็ภัยสุขภาพต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคอุบัติใหม่ โรคอุบัติซ้ำ โรคอันเนื่องมาจากมลภาวะสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งโรคที่เกิดจากภาวะโลกร้อน ก็กรมควบคุมโรคก็คงต้องทำงานหนักเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับหน่วยงานอื่นๆนะครับ ที่รับผิดชอบในเรื่องของสุขภาพ ที่ผ่านมานั้น ผมได้มองเห็นนะครับมาโดยตลอดว่ากรมควบคุมโรคเราเนี่ยมีความเข้มแข็งเป็นที่สุดเลย ไม่ว่าจะเรื่องของศักยภาพที่สูงส่ง เรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานที่เข้มแข็ง ตรงนี้ก็อยากจะให้รักษาความเข้มแข็งกันไว้ เพราะเป็นกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานในด้านการควบคุมป้องกันโรคในส่วนของท่านรัฐมนตรี และในส่วนของผมซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี เราจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เท่าที่เราสามารถจะทำได้ ทั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนคนไทย ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นในฐานะที่เราเป็นผู้นำในเรื่องการควบคุมป้องกันโรคในประชาคมสาธารณสุขอาเซียน นักท่องเที่ยวต่างๆ เมื่อมีความมั่นใจแล้วก็คงจะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวเมืองไทย ก็จะสร้างเศรษฐกิจเป็นฐานที่มั่นคงแข็งแรงสำหรับเศรษฐกิจของชาติ เศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะดียิ่งยิ่งขึ้น
กรมควบคุมโรคมีหน้าที่ที่ต้องคอยปกป้อง สอดส่องดูแล ให้ความรู้กับประชาชน เพื่อให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ในขณะเดียวกันก็ต้องศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนารูปแบบวิธีการในการรับมือกับโรคอุบัติใหม่ ที่ในขณะนี้มีภัยอันตรายคุกคามต่อสุขภาพประชาชนมากยิ่งขึ้นอยู่ตลอดเวลา ถือเป็นงานที่หนัก ก็ต้องขอให้กำลังใจทุกท่านที่ได้ทำงานร่วมกันมาเพื่อปกป้องดูแลประชาชนให้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อๆไป
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข